สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมายกตัวอย่างแบบฝึกหัดเรื่องส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ คือการวัดการกระจายของข้อมูล โดยใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นวิธีการวัดการกระจาย ที่ใช้ข้อมูลทุกค่ามาคำนวณ การหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลหาได้โดยใช้สูตรดังนี้ค่ะ ถ้า x หนึ่ง x สอง x สาม ไปจนถึง xn เป็นข้อมูล xn เป็นข้อมูล n จำนวนของประชากร และมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นมิวแล้ว ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร ก็คือซิกมาเท่ากับ square root ซิกมา i ลบหนึ่งถึง n ในวงเล็บ xi ลบมิวทั้งหมดยกกำลังสองหาร n ค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะเรียกว่าซิกมาค่ะ และในกรณีที่ข้อมูลชุดนั้นเป็นข้อมูลของตัวอย่าง จะใช้สัญลักษณ์ S หรือ เอส ดี แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่าง ซึ่งคำนวณจากสูตรต่อไปนี้ S เท่ากับ square root ซิกมา i ลบหนึ่งถึง n ในวงเล็บ x ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองหาร n ลบหนึ่งเมื่อ n เป็นจำนวนของข้อมูลของตัวอย่าง และ x bar เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของตัวอย่างค่ะ
ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของอายุของบุตรในครอบครัวหนึ่งดังนี้ เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบห้า สิบแปด นะคะ วิธีทำนะคะ x bar เท่ากับเอานำจำนวนของครอบครัวทั้งหมดก็คือ เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบห้า สิบแปด นะคะ มาหารด้วย ห้า ค่ะ จะเท่ากับ หกสิบ หาร ห้า เท่ากับ สิบสอง ค่ะ จาก s เท่ากับ square root sigma i ลบหนึ่งถึง n ในวงเล็บ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่งและ n นะคะจะเท่ากับ ห้า หาค่านะคะก็คือ sigma i ลบหนึ่งถึงห้าในวงเล็บ xi ลบ x bar และ sigma i ลบหนึ่งถึงห้าในวงเล็บ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองได้ดังนี้ค่ะ เราก็จะมาทำตารางนะคะก็คือแทนแทนอายุนะคะของครอบครัวนี้ลงไปใน xi นะคะ แล้วก็นำตารางต่อไปก็คือ xi มาลบกับ x bar นะคะ ก็จะได้จำนวนเท่านี้ แล้วก็ตารางต่อไปก็คือนำ xi มาลบกับ x bar ยกกำลังสองค่ะ ก็จะได้ผลรวมเท่ากับ แปดสิบ ต่อไปนะคะจะได้ซิกมาถึง ห้า ในวงเล็บ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ จะเท่ากับ แปดสิบ นะคะ และ s นะคะจะเท่ากับ square root แปดสิบ หาร สี่ นะคะ จะได้คำตอบคือ สี่จุดสี่เจ็ด ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวอย่างที่สองนะคะ อุณหภูมิในบ้านแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของอาประเทศนะคะ ซึ่งวัดทุกเช้าวันที่หนึ่งของทุกๆเดือนค่ะ จะได้ดังตารางค่ะ ก็คือเราจะมาหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้นะคะ วิธีทำก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ x bar นำอุณหภูมิทั้งหมดนะคะ มาหารกับเดือนทั้งหมดก็คือ สิบสอง จะได้เท่ากับ สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะเราจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ดังนี้ค่ะ ก็คือซิกมา i ลบหนึ่งถึงสิบสอง ในวงเล็บ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ จะได้เท่ากับจำนวนทั้งหมดนำมายกกำลังสองแล้วก็จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อย นะคะ แล้วก็ตามสูตรนะคะซิกมา i ลบหนึ่งถึงสิบสอง ในวงเล็บ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะหารด้วย n ลบหนึ่งจะได้เท่ากับ เจ็ดร้อย หาร สิบเอ็ด นะคะ จะได้ หกสิบสามจุดหกสามหก ค่ะ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน s เท่ากับ square root sigma i ลบหนึ่งถึงสิบสอง นะคะ ในวงเล็บ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ หารด้วย สิบเอ็ด จะได้เท่ากับ square root หกสิบสามจุดหกสามหก นะคะ และจะได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดจุดเก้าแปด องศาเซลเซียสค่ะ